สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทเช่นเคยค่ะกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ และวันนี้นะคะพี่แนทก็มีสำนวนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือ don't make fun of me don't make fun of me และสำนวนนี้แปลว่าอะไร เพราะคำว่า fun fun แปลว่าสนุกใช่ไหมคะ Don't make fun of me แปลว่าอย่ามาเล่นสนุกกับฉันเหรอ ไม่ใช่ค่ะน้องๆ Don't make fun of me จริงๆ แล้วนะคะ แปลว่าอย่ามาทำให้ฉันดูเป็นตัวตลกนั่นเองค่ะ ซึ่งพอพูดถึงสำนวนนี้นะคะ ก็นึกถึงโนบิตะค่ะ เพราะว่าโนบิตะโดนใจแอนแกล้งตลอดเลย จริงๆ แล้วนะคะ Don't make fun of me ก็สามารถใช้ได้นะคะ เวลาน้องๆ โดนแกล้งหรือว่าโดนล้อนะคะ Don't make fun of me แปลว่าอย่ามาทำให้ฉันดูเป็นตัวตลกนั่นเองค่ะ จะมีอีกประโยคนึงที่ใกล้เคียงกันนั่นก็คือ don't pick on me don't pick on me แปลว่าอย่ามาหาเรื่องฉันนั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ส่วนถ้าเกิดน้องๆ โดน make fun หรือว่าโดน pick on ไปแล้วนะคะ จะบอกกับคนอื่นนะคะว่ามันไม่ตลกนะคะ พูดได้แบบนี้ค่ะ It's not funny It's not funny แปลว่าไม่ตลกนั่นเองค่ะ และตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่า don't make fun of me แปลว่าอย่าทำให้ฉันดูเป็นตัวตลก Don't pick on me แปลว่าอย่ามาหาเรื่องฉัน ส่วน it's not funny แปลว่าไม่ตลกค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube dot com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้กันเจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่แนทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ